สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเสนอขายหน้ากากอนามัยนะครับผม เป็นหน้ากากอนามัยที่ตอนนี้ มีอยู่ทั่วไปในตลาดครับ แต่ว่าถ้าซื้อกับผมเนี่ยจะได้ราคาพิเศษครับ ในตลาดช่วงนี้ หน้ากากอนามัยรุ่นนี้ จะขายอยู่ในราคา 20 บาทต่อแพ็คนะครับผม มันดียังไงเหรอทำไมผมถึงต้องเอาหน้ากากตัวนี้มา present ให้ดู ผมจะบอกให้ฟังครับผม หน้ากากอนามัยรุ่น KF94 นะครับผมตัวนี้ เป็นหน้ากาก Made in China ครับ แต่ว่าเป็นหน้ากากที่ มีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับผม เห็นไหมครับผม ตัวขอบของตัวหน้ากากครับผม มันจะถ้าสมมติว่าเราใส่ไปเนี่ย มันจะปิดรับตรงจมูกเรากับตรงปากพอดี เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผมว่ามันดียังไงตัวนี้ เห็นไหมครับ มันปิดจมูกเราพอดีเลย สมมติอย่างผมมีแว่นตาเงี้ย ก็สามารถเอาแว่นตามาทับมันได้ แน่นด้วยเห็นไหมครับ ไม่หลุด ตัวนี้เป็นหน้ากาก ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับผม ไม่สามารถเอามาใช้ได้เพราะมันเป็นหน้ากากผ้าครับผม แต่ มันเป็นหน้ากากที่โอเคนะผมว่าใช้โอเค มันจะไม่ขาดง่ายครับตรงนี้ มันจะแข็งแรงกว่าปกติ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะแข็งแรงกว่าปกติ ตัวยางดึงนะครับ ถ้าเป็นหน้ากากถูกๆ อนามัยถูกๆเนี่ย มันจะขาด ผมว่าคุณลูกค้าจะเคยใช้นะครับ ที่มันเป็นหน้ากากผ้าขาวๆ หน้ากากบางๆครับผม บางทีหน้ากากไม่ขาดหรอกครับ บางทีมันขาดจากตรงปากเลยก็มี เพราะว่าหน้ากากคุณภาพไม่ดีครับ แต่ของผมเนี่ย อันนี้ตัวนี้คุณภาพดีแน่นอนครับผม เป็นหน้ากากที่นิยมใช้ทั่วไปครับผมตัวนี้นิยมใช้กันเยอะมากครับผม แต่ถ้าซื้อผมตอนนี้ผมจะให้ราคาพิเศษครับ คือ1แพ็คครับผม ผมจะขาย จาก 20 บาทเหลือ 10 บาทครับผม เป็นหน้ากากรุ่นนี้เลยนะครับผม นี่ครับเป็นโลโก้ของหน้ากากมัน ถ้าสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับ ตามเบอร์ที่ผมจะให้ก็คือ 08 086 225 2675 นะครับผม โทรมาเบอร์นี้ได้นะครับผม สามารถติดต่อ ซื้อหน้ากากตรงนี้ได้นะครับผม ผมขายให้ในราคานี้ครับ แพ็คละ10 บาทเลยครับผม รีบโทรติดต่อเข้ามานะครับ ก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับผม ผมได้มาในราคาที่ถูกกว่าตลาดทั่วไปครับผม แต่คงไม่สามารถบอกได้ว่ารับมาจากไหนนะครับผม <laughs> อาจจะเป็นมันเป็นกำไรที่ผมจะได้ครับผม แบบนี้แหละครับ ซื้อหน้ากากดีๆนะครับ เพื่อคุณภาพของคุณเองครับผม ตอนนี้โควิดมันอันตรายมาก ถ้าติดขึ้นมาเนี่ย ต่อให้คุณฉีดวัคซีนไป2เข็ม หรือ3เข็มก็ยังติดได้เห็นไหมครับ ถ้าคุณได้ดูข่าวนะครับ คุณก็จะเห็นว่า ขนาดคนฉีดวัคซีนดีๆ ก็ยังติด ถ้าป้องกันไม่ดี นี่แหละครับหน้ากากคนนี้ จะช่วยคุณป้องกันได้ดีครับผม เป็นราคาที่จับต้องได้ครับผม มันมีตัวดีกว่านี้ก็มีครับใช่ครับ แต่ว่า ตัวนี้ราคาถูกมากครับ สามารถหาซื้อได้ง่าย สามารถหาซื้อได้ ง่ายครับผม แต่ก็ ที่ผมมาเสนอขายวันนี้คือ ผมสามารถให้คุณได้ในราคาพิเศษนะครับหน้ากากตัวนี้ ถ้าสนใจติดต่อได้มาที่เบอร์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ